นะกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง ZKD ครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม ที่ต้องพาไอ้หนูน้อยตัวนี้นะครับ คือจิมมี่นะครับ ให้เดินทางกลับบ้านนะครับ กับ OneWayHome นะครับ เดี๋ยวเหตุการณ์จะเป็นไง เราไปลุยกันเลยแล้วกัน เขาบอกว่ามันจะมีภาษาไทยด้วยนะคลิปนี้
Car. Accident.
คาแคท
It hurts. How long have I been here?
ทำไมเสียงมันเงียบอย่างเนี้ย
I want to go home.
ต้องกลับบ้าน โอ้โห ไม้หล่นทับครับ ตะกี้ลืมเพิ่มเสียง โอเคครับ เราเป็นเด็กหนุ่ม กดอะไรได้บ้าง อ๋อ spacebar กระโดด กด control เพื่อหมอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไปกันเลย กด E R อ๋อ กด D เพื่อดึง มา อันนี้แวบๆอะไรวะ กด E เพื่อ อ๋อ เปิดสวิตช์ไฟด้วยครับ เพื่อไม่ให้มันมืดนะครับ หมุนไม่ได้นะ มุมกล้องมัน มุมกล้องมันแบบบังคับอะ อันนี้ห้องอะไรเอ่ย คนเหรอ ตาม spacebar ครับ เพื่อกระโดดนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็แบบไฟไหม้หมดเลยครับ ตรงนี้ อันนี้มีทางเข้านะ กด อ๋อ control เพื่อหมอบนะครับ เขากำลังเริ่มสอนวิธีการเล่นแล้วนะ <laughs> เบื้องต้น อันนี้ ลากได้ด้วย ลากมาปีนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นทางตันไหมตรงนี้ เอาไม่ตันด้วย <laughs> นึกว่าจะตัน แต่ว่าข้างบนมันมีแผ่นไม้นะ เนี่ย เท่าที่สังเกต อ๋อ จริงๆครับ คือเราต้อง นี่ถูกต้องมาถูกทางละ ต้องปีนครับ เอ้ย ตกนวดตก อ่ะย่องไป อ๋อเนี่ยมันมีร่องรอยของสีอยู่ ฮึบ มาลงมาแล้ว ตรงนี้มี หลุมโคตรใหญ่เลย วิ่งเหรอ เขาบอกให้กด ชิปแล้วก็วิ่งนะครับ อันนี้คือ
It looks like he took a big hit.
มีใครโดนฆ่าวะเนี่ย ตรงนี้คือสวิตช์ไฟเลยครับ อ๋อ ปล่อยกระแสไฟ หรือว่านี่มันจะเลื่อนไปทางโน้นนะ เดี๋ยวผมลองกดดู นี่ไง เคน ตึก อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว มันต้องบังคับเนาะ บังคับเคนนะให้เป็นสะพาน วันนี้ก็ฝนตกซะด้วย นี่เลื่อนไป ประมาณนี้ก็น่าจะถึงแล้วล่ะครับ ได้เวลากระโดด ชึบ ฮึบ โอเคครับ ถึงอย่างปลอดภัย อ๋อ เราปีนได้ทุกที่เลยนี่หว่า เดี๋ยวผมเห็นตรงนี้ เสาไฟนี่ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้อะ อ๋อ ตรงนี้เลื่อนได้เหมือนเดิม นี่ครับ ร่องรอย มันจะมีจุดเหลืองๆอยู่นะ เนี่ย สังเกตง่ายๆ ทางขึ้น ไป ปีนขึ้นไปครับ ชั้นบน โลกที่ล่มสลาย เสียงฮอครับข้างบน นี่คือ ตรงนี้เหรอ แผ่นไม้ละ ระเบิดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเห็นมันเหมือนเป็นไฟเลย เดี๋ยวหมอบได้ไหม ไม่ได้ด้วย ชนเหรอ อ้าว ตายซะงั้น อ๋อ นี่ ไม่เห็นว่ะ ปิดไฟก่อน ตัดไฟฟ้าก่อน ใช่ไหม นี่ไง ไฟหายละ โอเคครับ เดินกันต่อ ตะกี้ไม่ได้สังเกตนะว่ามันมีไอ้ไฟฟ้าอยู่ ไฟช็อตตายเลย เฮ้ย โดด โดด ถึงไหม โอ้ ถึงอยู่ เอ้า เกาะไม่ได้ว่ะ ตะกี้ผมโดดอยู่นะแต่มันไม่เกาะ หมายความว่าเราต้องรีบไปใช่ไหมตรงเนี้ยเฮ้ย <laughs> รีบวิ่งไปหน่อยครับ มาเริ่มกันใหม่ ลมมันแรงไง เฮ้ยถึงไหม มา กลับมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย3หรือ4วะ จำไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้อะ อ๋อเกาะไม่ได้ทำไมวะ หรือว่าต้องกระโดดนี่วะเงียบ เอ้ยอ๋อต้องกระโดดเอา <laughs> เอาแล้วทำไมผมล้มตายอะ อะไรวะ ก็ถึงข้างบนแล้วนี่ เอาโอ้อยู่นี่ละโอเค โอ้โห เอา <laughs> เดินสะดุดอะไรวะ โอ้อะไรก็ไม่รู้ครับเดินขึ้นไปบนนั้นก็อยู่ดีก็ล้ม มาเราจะไปกันต่อแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่บนด่านฟ้า อันนี้อะไรครับ ใบปลิว drop จากกรมตำรวจนะครับ จัดตั้งพื้นที่พักพิงไว้ที่โรงเรียน มัธยมนะครับ
I think I should go towards the school.
เราต้องไปที่โรงเรียนครับเพื่อ
It's safe there.
ไปหาจุด ที่ว่าปลอดภัยเนาะ โอเคมา ตรงนี้ มันมีไฟฟ้า ว่าโดดไปหานกนั่นเนาะตรงนี้ อ๋อ กด spacebar เพื่อกระโดดไปทางนู้นให้นกน้อยแล้วก็กด อะไรลงวะอ๋อนี่ไง แล้วจะโดดไปทางนั้นยังไงวะเนี่ยไฟจะไม่ดูด ผมลองโดดนะจึ๊บโอเค อ้าวแล้วไงต่อวะ ลง เต็มหลังเอาไม่เป็นไรเว้ยนึกว่าตายอีก มา บรรยากาศฝนตก ประตูเข้าได้ไหมไม่ได้ barber shop ต้องไปไหนครับ ไปไม่ได้ ปีนนี่ไหม ไม่ใช่ อ๋อมีท่อระบายน้ำเฮ้ยตรงนี้มีเหมือน
Why did you run away from me?
ศพคนเนาะ
Are you sick? I'll look for help.
ทำไมฉันถึงวิ่ง หนีฉัน ฉันไม่สบาย ฉันมองหาความช่วยเหลือ
Why did you run away from me? Are you sick?
ไป
I'll look for help.
ลงไปนี่แล้วกันครับทุกคนลงไปในท่อระบายน้ำ ฟึบ โอเคครับ เรายังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยนะนอกจากผู้ชายที่วิ่งไปตอนนั้นอะตอนแรกๆอะ อันนี้คืออะไรเก็บไปก่อนแล้วกัน เฟืองเหรอ ตัวอะไรวะน่ะโน้นูนู <laughs> เดี๋ยวผมทิ้งก่อนแล้วกันนะ ผมไม่รู้มันคืออะไร บนนี้มันมีอะไร ขอสำรวจหน่อย ไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ เฟืองอะไรสักอย่างหนึ่งครับ นี่ไง ชัดเลย ตัวนี้ เดี๋ยวมันต้องสลับกันวะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวนะ ไม่ได้วะไม่ครบระบบ ต้องดึงไอ้นี่ลง เออ ไอ้นี่ แล้วไงต่อ เหมือนยังไม่ได้วะ นี่เป็นไงครับตอนนี้ ฮึบ อ๋อ โอเค เปิดตรงไหนวะเนี่ย นี่เหรอ อ๋อ นี่ ไปกันต่อ มีพลังงานไฟฟ้าแรงสูงด้วย ควรยืนอยู่บนท่อนะ คิดว่าน่าจะมีไฟอ่ะ ข้างล่างอ่ะ เฮ้บ โอเค วิ่งวิ่ง อ้า ตก เอ้า ท่อหล่นด้วย ตายอีกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปใหม่นะเมื่อกี้ สงสัยวิ่งไม่ตรง ตกเลย เอา มา เริ่มกันใหม่ ฮึบ ผมอันนี้ เอ้า เหมือนจะง่ายนะ แต่ไม่ง่ายนะ โอ้ no ขนาดยังไม่ไปถึงไหนครับ ตายเยอะขนาดเนี้ย ปึ๊บ ต้องรีบโดดครับ เฮ้ย ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ แม่นึกว่าตกตายอีกแล้ว ฮึบ ว้าวว้าว หมุนได้ไหม ไม่ได้อีก ข้อนี้ มีหนู จับกินได้ไหมหนูเนี่ย หนูตัวโคตรใหญ่ ต้องขึ้นบนแล้วล่ะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะเหมือนมันมีเสียงอะไรก้องๆอยู่ในท่อระบายน้ำตรงนี้ ตรงนี้ ไม่มีอะไร นี่เราจะโผล่มาที่หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย ชึบชึบ มาเหรียญที่สองฮึบ อันที่หนึ่ง ฮึบ ไฟเขียวแล้ว กดชิปเพื่อวิ่งวิ่งอะไรอ่ะ เขาไม่บอกให้เราวิ่งวะเอ้า หัวชนกำแพงตาย ไอ้หนุ่ม เอ้า เอ้าผมเป็นอะไรอ่ะเออ ลุก อะไรวะ โคตรงง ผมเป็นอะไรอ่ะ <laughs> อยู่ดีก็ล้ม สะดุดกล่องเหรอ อ๋อโอเคเข้าใจละ มันมีเวลาปิดครับ ให้เราก็ดันล้ม เอาพวกนี้หนีก่อนมันขวางทางวิ่งเราครับ ไปซะ โอ้โหแล้วมีหลายกล่องเลยนะ มาเตรียมวิ่ง เฮ้ย อ้าวไม่ใช่เหรอ โอ้ โอ้สะดุดสะดุด มันต้อง กดลงเหรอ อะไรวะ อะไรครับเนี่ย อ๋อ ต้องรีบโยกนี้แล้วก็ วิ่งอ๋อ1 2เนี่ย อึ๊บอ๋อนี่คือประตูอันที่2คือประตูเข้าใจละ โอ้ยชน ทันไหมทันไหม นี่ไงได้แล้วครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง ให้เราก็นึกว่าอะไร ต้องทำเวลาให้ทันนะเวลาวิ่งออก โอเคน่าจะขึ้นไปด้านบนพื้นถนนละ โอเค ว้าวออกมาข้างนอกแล้ว ฝนก็ยังแบบตกลินๆอยู่เลย เสียงอะไร อ๋อต้องลากถังไว้ โอเคไป นี่มันมีรถตำรวจอยู่ทางนั้นด้วยอึ๊บ รถตำรวจ ประสบอุบัติเหตุ เฮ้ย ซอมบี้นี่วะ เดี๋ยวทางเข้ามันอยู่ไหนวะก็นี่นี่ อันนี้มีรอยกราฟฟิตี้
Hmm.
ห้องนี้ไม่มีคนอยู่ครับ มีวาล์วอีกละ กด A อ่ะ ปิดวาล์วน้ำหรือเปล่า โอเคน่าจะปิดวาล์วน้ำมาละ อ๋อมีวาล์วน้ำน้ำมันพุ่ง เราก็คงจะไปไม่ได้แล้วเนาะ โอเคเรียบร้อย โอ้โหตกโคตรสูง <laughs> นึกว่าจะตาย แล้วก็ ตรงนี้ไหม โอเค ว้าวเจอแล้ว ไม่ใช่คนแน่นอน เฮ้ยมันเห็นเราไหมวะนะโอ้โชมันเห็นเราเว้ย มาครับ free running ชน เฮ้ยโอ้โหเยอะมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยชึบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหไปอย่างเดียวครับ ความเร็วเฮ้ยต้องหมอบวะอันนี้ต้องหมอบต้องหมอบ ต้องหมอบต้องหมอบโอ้ซอมบี้ทางนี้เอาโอ้โอ้โดนตบโอ้โห ไปครับ เราวิ่งเร็วอยู่แล้วเฮ้ยตก ถึงตกแต่ยังขึ้นมาได้ เชี่ย
Okay.
เฮ้ยผมชิปรัวๆเลยเนี่ยตอนนี้ ตรงนี้ไหมทางนี้ไหมทางนี้ไหม กด E เหรอ กด E กด E กด E แล้วเนี่ยแล้วไงวะ ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อกด E รัวๆ นึกว่าให้กด E แช่ เข้าไปดิลูก เออ <laughs> โอ้บ้านใครวะ เราบอกอย่าบอกว่าบ้านเราไฟไหม้นะ ไปไหนวะเนี่ย ซอกนี้หรือเปล่า แทรกตัวเข้าไป ผมว่าต้องมีจัมป์อ่ะ นั่น แต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ ผีแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้ โอ้ซอมบี้ งัดบ้านด่วน ซอมบี้อยู่ข้างหลัง ไปไหนต่อวะ ไปนี่ละ ชึบ โอ้ฝ่าดงซอมบี้ โอ้โห โคตรเยอะ ฮึบ จวด ทะลุมานี่ วิ่งอย่างเร็ว ซอมบี้เต็มเลยครับ อันนี้ก็ตัวหนึ่ง แต่ผมต้อง เอา แล้วไงวะเนี่ย อะไรอ่ะ เบี่ยงเบนความสนใจมันเหรอ อ๋อ แชะ ไปดิพี่บี้ เอ้ามันเห็นเราเหรอ โอ้โห ยกขึ้นยกขึ้น โอเคครับ รอดมาได้ เปิดจอโปรเทคเตอร์หลอกล่อมัน โอ้โห ต้องวิ่งอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย วิ่งก็วิ่งสิเว้ยจอฝ่าดงซอมบี้ โอ้โห เยอะมากเลย น้องทำไมขาลอยๆกันวะ ต้องไปไหนวะเนี่ย ผีเต็มเลย เอ้า ไม่ต้องไปไหนอะ นี่เหรอ ไม่ได้ ผีก็ยืนรั่วอยู่ เอ้าแล้วผมต้องไปไหนอะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ มีอาวุธ
It's like chopping firewood.
โอเคครับ
Too bad. I am not very good at it.
เยี่ยมไป เลยตอนนี้ กด E หรืออันนี้ก็ได้ โชะโอ้โห ทีเดียวขาด โชะโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ โอ้ สองทีตายเลยวะ สองทีเที่ยงเลยครับ <laughs> เอาไหมเอาไหม เฮ้อ โจะ โจะโจะ โจะโจะเอาไม่โดนอีก ขอของหน่อย พี่ชายขอเก็บหน่อย โอ้โหสองทีตายเลยครับ ต้องรอจังหวะ มา โจะ นี่โจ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  ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมา ไอ้อ้วนโอ้ทีเดียวขาด โจะทีเดียวขาด มา โอเคมา โจะทีเดียวขาด <laughs> โจะ เรียบร้อย โอเคออกมาด้านนอกแล้วครับ โรงเรียนก็ไม่ปลอดภัยนะตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า หรือเรากำลังยังไม่ถึงโรงเรียน โอ้โหซอมบี้เกลื่อนเลยครับ วิ่งกันแบบยาวๆเกมนี้ วิ่งแล้วไม่ดูข้างหน้านะดูพื้นอย่างเดียว <laughs> โอ้ตำรวจ ยกมือขึ้น เฮ้ยเราเจอตำรวจครับ ไปเราพบเด็กคนหนึ่ง มาตำรวจเจอเราแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเราหรอกมั้งเฮ้ยอย่าบอกว่าจะเก็บเรา สงสัยเขาคิดว่าเราติดเชื้ออย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยตำรวจบอกให้วิ่งครับ อย่าบอกว่าไล่ล่าเราอีกนะ พยายามฟังอยู่นะว่าเป็นเสียงอะไร โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกม One Way Home นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับในวันนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ ตัวเต็มก็น่าจะมีมาแล้วนะ มาแล้วล่ะ <laughs> ใครสนใจเล่นก็ไปหาโหลดได้นะครับที่ Steam นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่โอกาสหน้าเนาะ วันนี้ก็ มาเล่นพอหอมปากหอมคอนะครับ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับ